สาวๆ เธอลากเราเข้ามาใน challenge งั้นฉันเป็นคนแรกที่จะเปิดตู้เซฟ เจ๋งจัง ฉันได้มิลค์เชคสนิเกอร์ แต่ฉันจะดื่มมันยังไงล่ะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า เธอก็แค่ต้องเปิดจุกไง ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้นะ ให้ฉันลองได้สิ แน่นอนว่าไม่ นี่มันของฉัน ของฉันจะดื่มคนเดียว อีกอย่างมันก็อร่อยสุดๆ ของอร่อยต้องเป็นของฉันเท่านั้น ตะกละ งั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าของอร่อยจะเป็นยังไง ถ้ามันอร่อยมากก็เอาล้างหน้าไปเลยสิ เธอทำอะไรลงไป มันหมดแล้ว นั่นก็หมายความว่าฉันไม่มีอะไรให้เหลือให้ดื่มแล้ว นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ถึงเวลาฉันเปิดตู้เซฟ ปลาเหรอ ทำไมคนอื่นถึงได้เครื่องดื่มแต่ฉันได้ปลา ทั้งน่าขยะแขยงและยังเหม็นอีกด้วย เอามันออกไปไกลๆเลย รีบกินเร็วๆเข้าก่อนที่ห้องนี้จะเต็มไปด้วยกลิ่นคาวปลา ฉันจะอ้วก มันเป็นความผิดของเธอนะ โอ้น่าเสียใจสุดๆ ไม่ ฉันกินปลาทั้งตัวไม่ไหว แต่เธอต้องกิน โอ้ก็ได้ ว้าว แค่มองฉันก็อยากจะอ้วกแล้ว น่าขยะแขยง ทำไมพวกเธอถึงให้ฉันกินมัน รีบเอามันออกไปจากฉันนะ เธอหัวเราะอะไรอยู่รีบเปิดตู้เซฟของเธอดีกว่า เห็นด้วย ถึงเวลาแล้ว แต่นี่เองเหรอ แค่ลูกกวาดสกิทเทิลอันเดียวเองนะ มันต้องอร่อยแน่ๆ ก็แค่ลูกกวาดธรรมดา แปลกจัง ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับเธอ สาวๆ ฉันเป็นโรคสกิทเทิล ตอนเด็กๆ ฉันฝันอยากปล่อยแบบนี้มาตลอดเลย เจ๋ง ตอนนี้ฉันก็มีลูกกวาดออกมานะไม่ถ้วนเลย ขอฉันลองบ้างได้ไหม แน่นอน อร่อย เคสเธอก็อยากได้สักอันไหม ไม่ละมันน่าขยะแขยงจะตาย เจ๋ง นี่เป็นโลกเดียวกันเลย เคสเธอก็ลองบ้างสิ ไม่ละน่าขยะแขยงจะตาย เอาละงั้นรอบที่สองฉันจะเป็นคนเปิดตู้เซฟก่อน น่าทึ่งสุดๆ ฉันไม่เคยเห็น Pop It หลายอันแบบนี้มาก่อนเลย และยังไม่ธรรมดาอีกด้วย มันคือเยลลี่ สาวๆพวกเธอเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม ไม่อะ แล้วมันอร่อยไหม แน่นอน อร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยจนฉันอยากกิน Pop It ทุกอันให้หมดเร็วๆเลย โอ้ใช่ ดูพวกเขาสิ ใช่ ฉันก็อยากกัดสักคำ ฉันว่าเคสคงไม่ว่าถ้าเรากิน Pop It ที่เหลือของเธอ ฉันว่าเธอไม่ว่าหรอก หยุดนะ ว่าสิ อย่าแม้แต่คิดจะเตะของฉันนะ ทั้งหมดมันเป็นของฉัน
Okay.
เอาละมาดูกันว่าฉันได้อะไร อ่ะฉันคิดว่าไม่รู้ดีกว่า ฉันกลัวไส้เดือนยิ่งกว่าใครในโลกเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้นะ เธอเหรอ ฉันต่างหากทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ เอาตัวนั้นขยะออกไปจากฉันสักที เอาล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เครื่องดูดฝุ่นเล็กๆจะช่วยเคสได้ ขอบคุณพระเจ้าเขายังชั่ว เอาไม่นะ ยังมีไส้เดือนเหลืออีกตัวหนึ่ง ไหน อยู่ที่ไหน ใกล้กับปากเธอเลย โอ้ฉันพลาดไปได้ยังไง แต่ไม่เป็นไร เคสปล่อยให้ดูดฝุ่นได้แล้วเลิกจูบมันได้แล้ว งานของฉันเสร็จแล้ว ฉันนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ว้าว เคสเธอน่าจะได้เห็นปากของเธอนะ ตอนนี้เธอดูเหมือนกบเลย <laughs> และเธอหัวเราะกับความเดือดร้อนคนอื่นไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ ดังนั้นต้องกินไส้เดือนให้หมด เธอทำมันลงไป นี่มันขยะแขยงสุดๆ เอาพวกมันออกไปนะ ใช่ มาดูกันดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของเธอ งั้นฉันขอดูแป๊บ ว้าว นี่มันน้ำยาวิเศษ ฉันหวังว่าจะทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะ ความรู้สึกแปลกๆนี้ อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ช่วยฉันด้วย โอ้ฉันตัวเล็กลงมากเลย ดึงฉันขึ้นไปที
Here we go.
น่ารักจัง ฉันอยากเอาเธอมาเลี้ยงเลย โอ้ว้าว ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กที่สุดในโลก และมันก็มีข้อดีด้วย ตัวอย่างเช่น ตอนนี้ Pop It ของเคสก็เป็นแทมเบอรีนของฉัน โอ้เธอน่ารักจัง ฉันอยากจับเธออ่ะนั่นเจ็บนะ ดูสิ่งที่เธอทำกับนิ้วของฉันสิ เธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย เอาล่ะ เคสเธออยากดูมนุษย์จิ๋วสู้กับไส้เดือนมะ ฉันว่านั่นตื่นเต้นมากเลย เร็วเข้า เร็วเข้า จูลี่เราเชื่อในตัวเธอ ฉันหวังว่าเธอจะเอาตัวรอดนะ ใช่ สู้มัน ถีบมัน ถีบ ถีบ เย้ จูลี่ชนะอีกแล้ว จูลี่ยินดีด้วยนะ มันเท่มาก สาวๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากพวกเธอนะ ครั้งนี้จะมีอะไรรอฉันอยู่นะ เอาไม่นะ ฉันไม่กินเนื้อดิบๆแน่ๆสาวๆโทษทีนะนี่มันเกินไป นี่จานสำหรับเธองั้นกินให้อร่อยนะ เธอใจร้ายมาก นี่มันไม่ใช่เนื้อแต่เป็นหนังสเต็กต่างหาก กัดให้ขาดยังเป็นไปไม่ได้เลย พอกันทีฉันพอแล้ว มีดและส้อมนั่นจะช่วยเธอได้นะ งั้นก็กินให้อร่อยสิ โอ้ ฉันว่าฉันหั่นมันแรงเกินไป ตอนนี้ฉันก็กินจานได้เลย เอาล่ะ ฉันว่ามนุษย์เราคิดค้นการทำเนื้อให้สุกก่อนกินเพราะมีเหตุผล และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินดิบๆแค่ชิ้นเดียวก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้วฉันกินต่อไม่ไหวแล้ว จูลี่เธอเปิดเซฟของเธอดีกว่า ก็ได้มาดูกันสิ แล้วมันมีคาถาวิเศษรอฉันอยู่ข้างใน ว้าวฉันสงสัยจังว่าทำอะไรได้ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ เธอก็แค่เหวี่ยงมันไง อ้า ฉันกำลังถูกโจมตี ฉันว่าฉันรู้แล้ว เธอเกือบจะเผาฉันแล้วดูสิว่าเธอทำอะไรลงไปเธอไม่ละอายใจบ้างเหรอที่เผาคนอื่นน่ะ มันเป็นเพราะคาถาวิเศษไม่ใช่ฉันสักหน่อย โอ้ และมันยังพร้อมทำร้ายฉันด้วย วางมันไว้บนโต๊ะเฉยๆดีกว่าก่อนที่มันจะเผาเรากันหมด เคทถึงเวลาที่เธอต้องเปิดเซฟแล้ว แน่นอนฉันรอไม่ไหวแล้วจะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ข้างในมีอะไรเหรอ ดูสิมาลองกินไอศครีมอร่อยๆกัน เอามือออกไปนะฉันได้แค่ถังเดียวเองแล้วมันก็ไม่ได้มีไอศครีมเยอะมากมาย และก็นะมันเป็นของฉัน ช้อนแบบนี้มันไม่เหมาะเลยฉันต้องการอะไรที่ใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ก็มาเริ่มกัน ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าไอศครีมในวันร้อนๆแบบนี้อีกแล้ว อย่างน้อยก็ให้เราเลียหน่อยนะ ไม่เก็บลิ้นของเธอไว้ในปากเลย ยายตะกะ
Wait a minute.
เคทเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอแข็งไปแล้ว ใช่ฉันรู้วิธีที่จะช่วยเธอจากหิมะกัดแล้ว คาถาวิเศษช่วยได้
Thank you.
สาวๆขอบคุณมากนะ ถ้าไม่มีพวกเธอฉันคงถูกแช่แข็งตลอดไป และตอนนี้ฉันกำลังติดไฟ หยุดทีอ่ะ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะย่างเนื้อที่เหลือ แทนที่จะกินเนื้อสดจะได้กินเนื้อเคบับแสนอร่อย ฉันเริ่มจะหิวแล้วสิ เคทไฟของเธอช่วยได้เยอะเลย อร่อย ฉันทำเนื้อออกมาได้อร่อยสุดๆ ก็นะ ขอบคุณเคท ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าครั้งนี้มีอะไรรอฉันอยู่ ว้าว ทุกคนชอบนูเทลล่า ไม่เว้นแต่ฉัน นี่ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาออกให้ อ๋อ นั่นเจ็บนะ เลิกปาฝาสักที ฉันไม่ทำอีกแล้ว และตอนนี้ฉันจะกินนูเทลล่าแสนอร่อย จูลี่ อย่าแม้แต่ฝันถึงช็อกโกแลตของฉันนะ และฉันก็ได้ลองชิมด้วย ทุกคนตะกะจริงๆ แต่จริงๆ ฉันยังไม่ได้ชิมเลย ดีจัง โอ้สาวๆ ฉันมีปัญหาแล้ว มือฉันติดอยู่ในโหล ช่วยฉันเอาออกที โอเค สำหรับเพื่อนทำไมจะไม่ได้ล่ะ แม้แต่คนขี้ตะกะ แล้วเข้าขยับสิ เกือบจะหลุดแล้ว ในที่สุด โอ้ในโหลยังมีช็อกโกแลตเหลืออีกเยอะเลยสำหรับพวกเรานะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะพวกเธอ ฉันนึกว่าฉันต้องใช้ชีวิตโดยที่มีมือติดอยู่ในโหล โอ้มันยังมีเหลืออยู่ด้วย เคสตาเธอเปิดเซฟแล้ว กลิ่นมันไม่ดีเลย โอ้ไม่นะ ก้อนชีสเหม็นกำลังรอฉันอยู่ข้างใน Oh my god. สาวๆนี่มันเกินกำลังของฉัน ฉันว่าฉันและจูลี่จะช่วยเธอเอง แน่นอน เราจะช่วยเอาชีสเข้าปากเธอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี สาวๆนี่มันน่าเสียเอียนมาก ฉันจะอ้วกนะ จูลี่ แล้วอะไรอยู่ในตู้ของเธอล่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้ ในที่สุดเราก็ได้ออกไปข้างนอกแล้ว Please. ฉันขอเปิดได้ไหม โอ้นั่นมันกระบองเพชรจริงๆก็เหรอ ทำยังไง ฉันต้องเลียเนี่ย สยองที่สุด ส่วนย่าไม่ต้อง ฉันต้องกัด ใครจะเริ่มเป็นคนแรก งั้นเริ่มที่พอลลี่ ฉันเหรอ ก็ได้ บางทีอาจจะไม่น่ากลัวมากก็ได้มั้ง เออไม่ หนามมันคมมากๆเลยอะ เออไม่แล้วฉันทำไม่ได้เวนส์เดย์ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เพราะว่าฉันอยากให้เธอเป็นคนแรก เล่นน่าสงสาร ทำยังไงดีอะ โอ๊ยเจ็บจังเลย น่าสงสารจังเลยพอลลี่ ย่ามีไอเดียแล้วล่ะ เดี๋ยวย่าจะรักษาลิ้นของเธอด้วยพลาสเตอร์ ขยับเข้ามาใกล้ๆ เป็นไงบ้างจ๊ะ เยี่ยมไหม ดีมาก ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะกัดต้องเอาหนามออกก่อน โอ้โห หนามเต็มไปหมดเลย ถ้าอย่างนั้นต้องใช้วิธีอื่นแล้วล่ะ การช็อตด้วยไฟฟ้า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนี่สำหรับกระบองเพชรเท่านั้น ตอนนี้ก็เปิดเครื่อง โอ้ใช่ช็อตได้ดีมาก ดูนี่สิทุกคน นี่คือกระบองเพชรไร้หนาม แบบนี้ฉันก็สามารถกัดมันได้แล้ว โอ้ น่ากลัวจังเลย กระบองเพชรก็ไม่ดีไปกว่าอาหารของแม่เลย แต่ฉันกัดมันแล้วล่ะ คุณย่าตื่นได้แล้วค่ะ ใครนอนงั้นเหรอย่าไม่ได้นอนนะ โอ้ไม่มีปัญหาเอ๊ะนี่มันอาหารหมางั้นเหรอ ได้เวลาเลิกการแล้วค่ะ นี่พอลลี่อย่าขี้โกงนะเวนส์เดย์รับไปรู้ ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย และย่าได้ เลียงั้นเหรอ ส่วนฉันได้กัด แย่ที่สุดเลย ฉันไม่อยากกินอาหารหมา คุณย่าคะหนูสงสารให้คนแก่ก่อนเพราะงั้นย่าเริ่มเลย โอ้ก็ได้ เดี๋ยวย่าจะพยายามลืมมันอย่างรวดเร็ว โอ้กลิ่นแบบนี้ยากที่จะลืมแน่นอน โอ้ย รสชาติแย่กว่าอาหารแมวซะอีกนะเนี่ย หยุดหัวเราะย่าได้แล้วจ้ะมาดูกันดีกว่าพอลลี่จะกินอาหารหมายังไงนะ แบ๊แบ๊แบ๊งั้นก็มาลองกัน โอ้ไม่ ฉันทำไม่ได้แน่ๆถ้ากินจากด้านนี้ล่ะ คุณย่าหนูกินไม่ได้อะ ไม่ได้นะต้องกิน ช้อนงั้นเหรอ งั้นมันจะง่ายขึ้นไหม งั้นก็มาลองกัน รสชาติ ดีจัง ย่าได้ยินถูกใช่ไหมเนี่ย ให้พูดอีกครั้งก็ได้ค่ะ หนูชอบมัน ตอนนี้ฉันจะทานอาหารหมาบนขนมปังปิ้งมันจะอร่อยขึ้นหลายเท่าเลย แบบนี้ล่ะอร่อยจังเลย คุณย่าทำเป็นมื้อเช้าให้หนูทุกวันได้ไหมคะเนี่ย เพราะมันดีมากๆหลานรักย่ามีแต่อาหารแมว เวนส์เดย์ตอนนี้ตาเธอเปิดฝาแล้ว มาดูกัน นี่มาอะไรกันเนี่ย เวนส์เดย์นี่มันคือเค้กสายรุ้งยังไงล่ะ สวยมากๆเลย ตอนนี้มาดูการ์ดกัน อะไรกันเนี่ยย่าไม่ได้ ส่วนฉันได้กัด น่าขยะแขยง ส่วนฉันได้เลีย เอาเย่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ขอเริ่มก่อนนะ พอลลี่ฉันจับตาดูอยู่ ไม่ต้องห่วงกันแค่จะเลียมัน ให้ทั่วทุกมุมเลย อร่อยจัง พอลลี่หยุดได้แล้ว พอแล้วพอแล้ว แค่ลิ้นเดียวเองนะ เธอกัดได้แล้ว หลังจากที่เธอได้กินอาหารแมวฉันไม่อยากกินต่อแล้วแต่ว่าอย่างน้อยต้องกัดสักคำ แต่ว่ามันดูดีกว่าบนหน้าของเธอ เวนส์เดย์เธอบ้าไปแล้วงั้นเหรอ งั้นก็ดูนี่เลย กล้าดียังไงพอกันทีพอลลี่เอานี่ไปเลยเค้กน้ำลายของเธอ งั้นก็เอานี่ไปนี่แน่ สาวๆหยุดนะย่ารู้สึกเวียนหัวแล้ว ช่างเถอะซีรีส์ช่อง 5กำลังฉายแล้ว โอ้มาดูกัน พอลลี่อยากเปิดงั้นเหรอ โอ้ดูน่ากินมากเลยทุกคนได้การ์ดกันอะไรกันเนี่ย โอ้ยได้การ์ด ส่วนฉันไม่ได้อะไรเลยเซ็งจัง ส่วนฉันได้เลีย ก็ไม่แย่นะ งั้นย่าจะเริ่ม ไม่หนูเริ่มก่อน ถ้าย่ากินหนูก็มีอะไรให้เลียสิ อยากเลียให้หมดทุกชั้นเลย เลียขนมปังแล้วต่อไปก็สลัด เรียบร้อย ย่าจะกินไหมคะ อย่างน้อยก็ต้องลองน่าขยะแขยงมากพอลลี่มันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอย่าไม่ลองได้ไหม เวนส์เดย์ พอลลี่ โอ้พวกเธอไม่สงสารย่าบ้างเลยก็ได้แต่แค่นิดเดียวนะ โอ้น่าขยะแขยง ไม่ย่าจะไม่กัดมันอีกแล้วโอ้ย อะไรเหรอ เธออยากได้เบอร์เกอร์งั้นเหรอ งั้นก็เอาไปสิ หนูอยากกินเบอร์เกอร์อย่างมีความสุข มันอร่อยมากๆ ขอบคุณค่ะคุณย่าที่ให้หนูกิน นี่มันคืออะไรกัน พระเจ้ามันคือปลาหมึกยักษ์งั้นเหรอย่าหวังว่ามันจะไม่ขยับนะขอให้ไม่ได้อะไรละกัน ฉันไม่ได้อะไร อะไรกันเนี่ยกัดงั้นเหรอ ส่วนฉันได้เลีย โชคร้ายจังเลยคุณย่าคะมาเป่ายิงฉุบกันดีไหมใครแพ้จะเป็นคนแรก เอาเร็วเข้า โอ้ย่าชนะหมายความว่าเธอเป็นคนแรก โอ้มันน่าขยะแขยงสุดๆทั้งเมือก จะเลียได้ยังไงอะแถมยังเหนียวมากด้วย ก็ได้งั้นจะกัดจากหนวด มันดูน่ากลัวน้อยลง น่าขยะแขยงมากเลยสงสารลิ้นของฉันจังเลยคุณย่ากัดได้แล้วค่ะ อะไรกันเนี่ยย่าแล้วเหรอยังไม่พร้อมเลยเอาล่ะสิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างรวดเร็ว มันน่ากลัวจนกัดไม่ลง เหนียวเหมือนหนังยางเลยอะ โอ้มันทำร้ายย่าแล้ว สาวๆเอาสัตว์ประหลาดออกไปจากย่าทีมันจะกินสมองของย่า เดี๋ยวฉันเอาออกให้ คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของคุณย่าเนี่ย หน้าย่าเป็นอะไรงั้นเหรอ ทั้งหมดเป็นเพราะเวนส์เดย์เธอช่วยย่าดีๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์10 ชิ้น อะไรกันเนี่ย จูลี่มี100 ชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าว อร่อยมาก เฮ้ย น่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอแล้วบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้ อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะ บริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆ เอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์100 ชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ มันเจ๋งมาก เอาไม่นะ มันจะล้มแล้ว เอ้ย ฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อย แต่ฉันโอเคนะ เบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่1 ฟอง ส่วนจูลี่ได้10 ฟอง และบริตนี่ได้100 ฟอง ใครอยากเริ่มก่อนละ และสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้ แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะ ฝันร้ายชัดๆ ไข่ดิบรสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้ว จัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอน คอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โห เก่งจังเลยอะขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะมันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด สาวๆพูดถูกนะ ไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ย บริตนี่ ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ มีไข่เป็นกองเลย ทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกัน บริตนี่ อย่าทำแบบนั้นนะ หยุด โอ้ไม่นะ ไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉันฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบ ฝันร้ายชัดๆ แย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัท10 ชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้ง100 ชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง นี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย10 ชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำ ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม เอาไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้10 เม็ด ส่วนจูลี่ได้100 เม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่เธอจะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริก1 เม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริก10 เม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆ รีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป แล้วเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหม โอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว เออใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อย บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา10 อัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมี100 อัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กและก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอสาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่2ชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว